สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Anya899dd ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป random มาใน topic ที่ว่า ใครคือคนที่คุณตามหา เขาใช่เนื้อคู่ของคุณไหม ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ Divine Universe Angel ช่วยบอก guideline นำทางให้อันด้วยนะคะว่าลักษณะของคุณเป็นอย่างไร ขอ clarify ลักษณะของคุณค่ะ กับคำถามที่ว่าใครคือคนที่คุณตามหา เขาใช่เนื้อคู่ของคุณไหม Four of Wands Four of Cups ว้าว สี่ไม้เท้าและสี่ถ้วยนะ มาคู่กันนะคะ Nine of Cups เก้าถ้วย Five of Pentacle โอเคค่ะ King of Wands King of Pentacle Nine of Swords Two of Wands King of Cups ว้าว ไพ่คิงเนี่ย ออกมาถึงสามใบนะคะนะใบนี้นะคะ The High Priestess High Priestess ใต้ไพ่เป็น Three of Swords สามดาบ Hermit นั่นไงคะ Energy ของคุณเนี่ย อันรู้สึกนะคะว่า 80% เนี่ย 80% เนี่ย คุณ commitment แล้ว คุณมีคู่อยู่แล้ว คุณมีเนื้อคู่ตุนาหงันอยู่แล้ว หรือคุณมีคนรักอยู่แล้ว แล้วคุณอยากรู้ว่าคนที่คุณอยู่กับเขาในตอนเนี้ย ใช่คู่ของคุณไหม เขาเป็นคู่ของคุณไหม อันก็จะบอกว่า ที่คุณอยู่กับเขาแล้วประสบปัญหามากมายเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องเงินงาน เรื่องเงินงานแล้วก็เงินงานและเงิน งาน เงิน เงินความรักเนี่ย ทำไมถึงมีปัญหาแต่เรื่องเงินตลอด เรื่องงานด้วย แล้วก็มีแต่ความเครียดเหลือเกินเมื่อได้เจอกับคนที่คุณกำลังดีลอยู่เนี่ย contact อยู่ในตอนเนี้ย แล้วคุณรู้สึกว่า ตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ย ทั้งที่คู่ของคุณเนี่ยเขาก็พยายามที่จะมีคุณอยู่ คุณก็พยายามที่จะทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุด แต่มันเป็นเพราะด้วยเหตุผลกลใด ยิ่งคุณอยู่ด้วย คุณก็ยิ่งเจอปัญหาหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งคุณอยู่ด้วย ก็เหมือนกับมีเงากรรมของคุณ เวรกรรมของคุณเนี่ย มันปรากฏชัดเจนขึ้นมาทุกครั้งทุกคราวไป ยิ่งนานวันการไปดีลหรือ commit กับคนที่คุณคบหาอยู่ในตอนเนี้ย บางท่านเนี่ย จากที่คุณสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยมีเงินมีทอง กลายเป็นว่าคุณมีอาการเจ็บป่วย มีอาการเครียด มีโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับการเครียด ภาวะเครียดสะสม กินไม่ได้นอนไม่หลับ ทำไมมันถึงมีแต่เรื่องราวเกิดขึ้นมากมายเหลือเกิน ส่วนตัวคุณเนี่ย อันคิดว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ตอนนี้อาจจะมีคนอยู่ในชีวิตของคุณเนี่ยที่ชัดเจนแล้ว หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง คุณอาจจะกำลังดิวอยู่กับใครตอนนี้ที่เป็นหลักๆเลย3คนนะคะ 1คนที่ต้องร่วมงานกับคุณ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้คุณ 2คนที่ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน 3คนที่มอบความรักให้คุณทั้งตัวทั้งหัวใจสุดชีวิต แต่ว่าคนที่อันพูดถึงคนที่เป็น King of Cups เนี่ย คุณกับเขามันน่าจะทะเลาะกัน ไม่ได้คอนแทคกันในตอนนี้ แต่ว่ายังมีความรักให้กัน เป็นความรักที่มันอยู่เหนือกาลเวลา ถึงจะรักกันมาก แต่ว่ามันมีเหตุจะต้องนิ่งเงียบหรือมีเรื่องให้คุณกระทบกระทั่งคิดมาก ส่วนพลังงานของ King of Pentacles เนี่ย คนนี้ทำให้คุณมีความสุขปลดปล่อยพลังงาน energy ได้ แต่ว่าคุณลองดูการแต่งตัวของเขาสิคะ เห็นไหมคะ อาจจะมีวงศาคณาญาติเพื่อนห้อมล้อม แต่การแต่งตัวของเขาเนี่ยดูไม่มั่นคง ดูไม่สวยงามเอาเสียเลย ส่วนอีกพลังงานหนึ่งที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็น King of Wands ช่วยเหลือคุณร่วมงานคุณในฐานะคู่ชีวิตที่ทำงานด้วยกัน ฝ่าฟันมรสุม แต่เขาก็เป็นกษัตริย์ที่เป็นเหมือนกับคนถิ่น คนบ้านๆ เป็นกษัตริย์ที่แบบบ้านๆ อยู่กับความเป็นธรรมชาติ แต่ก็เป็นกษัตริย์ที่ร่วมทำงานกับคุณ แต่อันมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะรอใครสักคนหนึ่งที่เป็น energy ของ Nine of Cups คุณรู้สึกว่า ตอนนี้คุณคิดถึงคนคนนี้มากๆ คุณรู้สึกว่าตั้งแต่ที่คุณได้พบได้เจอหรือได้เห็น หรือได้รับรู้เรื่องราวจากเขาคนนี้มันแปลกมาก ทั้งที่คุณอยู่ท่ามกลางมรสุมความเครียดแบบนี้ คิดไม่ตกแบบนี้ เจ็บปวดหลายสิ่งหลายอย่างมันประเดประดังถาโถมเข้ามา ทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณคิดไม่ออกเลยถึงทักษะ skill การแก้ปัญหา แล้วคุณก็รู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ย มันไม่ใช่ความรักที่มั่นคงแข็งแรงมันตอบโจทย์ให้คุณไม่ได้ เนี่ย ถึงแม้ว่าคุณอาจจะมีผู้คนความรักอยู่รายล้อมรอบๆตัวคุณเนี่ย แต่ทำไมใจคุณเนี่ยไม่ได้รู้สึกมั่นคงเลย กับ energy ที่คุณมีอยู่ตอนนี้ค่ะ หรือก่อนหน้านี้1 เดือน 4 เดือน 8 เดือน 5 เดือน ถึง 2 ปีนะคะหรือ 6 เดือน 2 เดือนนี้ก็ได้ ซึ่งพลังงานเนี่ยอาจจะเป็น 3 หรือ 5 เดือนก็ได้ มันหรือ 3 หรือ 5 ปีหรือ 8 ปีก็ได้ เพราะอะไรที่อันอ่านสลับ เพราะ energy คุณดูสับสนอลหม่านมากไม่ประติดประต่อกันเลยค่ะ ดูวุ่นวาย ดูไม่มีความสุข ดูคิดมาก คิดเยอะไม่รู้ว่าจะจับต้นชนปลายจะเริ่มจากจุดไหนไปหาจุดไหน มีปัญหาเข้ามามากมายแก้ไม่ตกคิดไม่ออก ไม่รู้ว่าจะสละตะยังไงดี แต่ พอมี energy ของคนนี้เข้ามา เนี่ย Nine of Cups คนนี้เข้ามา เขาเหมือนกับใครสักคนหนึ่งที่อยู่ๆก็กระโจนเข้ามาในชีวิตของคุณอะ แล้วก็เป็นเหมือนกระจกบานใหญ่ๆอะ ที่ส่องให้เห็นความรู้สึกความนึกคิดการกระทำของคุณทุกแง่ทุกมุม คล้ายๆกับว่าเขาร่วงรู้ความคิดของคุณทั้งหมด แล้วคุณก็รู้สึกว่า มันแปลก แล้วในความแปลกเนี่ย คุณกลับรู้สึกผูกพัน รู้สึกดี รู้สึกสนิทสนมแบบประหลาด คุณไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย ทำไมเขาถึง รับรู้ความรู้สึกของคุณทุกๆอย่างที่คุณคิดจะทำเนี่ย เลข6เลข10มี บางอย่าง ที่คุณรู้สึกประหลาดใจที่คุณรู้สึก Amazing แล้วพลังงานของเขาคนนี้ เหมือนกับ คนที่เป็นพี่อะ คนที่เป็นพี่สาวเป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเป็นพี่คนโต ที่มาจูงมือ เด็กน้อยแบบคุณอะ ออกมาจาก วิกฤตปัญหาในชีวิตอะ แล้ว อันรู้สึกว่าคุณรู้สึกผูกพันและรัก กับ energy ของตัวตนของคนคนนี้มาก คุณรู้สึกว่า มันเหมือนกับใครสักคนหนึ่งที่เคยเป็นครอบครัวคุณมาก่อน มันมีทั้งความผูกพัน ความเป็นกันเอง ความเป็นพี่เป็นน้อง แรงดึงดูด attraction หรือแม้แต่การรับรู้ความรู้สึกของคุณ ซึ่ง energy เนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่า ทันทีที่คุณได้พบเจอเขาเนี่ย คุณก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใคร เขาก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร แต่สุดท้าย สิ่งที่คุณพยายามคิดจะหาทางออกแก้ไขปัญหาทั้งเรื่องการเงินการงานความรักเนี่ย ที่ประเดประดังเข้ามาหาคุณถาโถมมาแบบเนี้ยกลับทำให้คุณคิดออก ทั้งที่ปัญหาเนี่ย มันไม่ได้แก้ไขยากเย็นอะไรหรอก แต่คุณแปลกใจ คุณแปลกใจว่า เอ๊ะทำไมคุณถึงคิดไม่ออกนะ เรื่องง่าย ๆ แบบเนี้ย เนี่ย จากเดิมที่คุณชีวิตคุณเนี่ยเป็นจุดสีดำๆแบบเนี้ย มันอึมครึมครึ้มฟ้าครึ้มฝนมรสุมเหลือเกิน แต่เขาคนนี้ ดึงคุณ พลังงานของคุณนะ ดูสลับมากๆ มันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะอ่านยากมาก ๆนะคะ เนี่ย พอเขาคนนี้เข้ามาเนี่ย เขามาดึงคุณออก6 6เห็นไหมคะ6บวก6เป็น12 6 6ดาวศุกร์การเงินการงานความรัก โชคลาภไพ่หมายเลข6เนี่ยค่ะ เขาเป็นเหมือนคนในครอบครัว เป็นเหมือนพี่ เป็นเหมือนน้อง เป็นคนที่มี attraction มี passion เขาเหมือนเป็นทุก ๆ อย่างของคุณอะ เนี่ยจากเดิมที่คุณอยู่ในจุดสีดำแบบเนี้ยคลื่นลมมรสุมแบบเนี้ย พอคุณเจอกับเคมีพลังงานของคนเนี้ย เขามาดึงคุณออก เหมือนกับว่า นี่ตามพี่มานี่นะ ตามฉันนะนี่นะเธอตามมา บางครั้งเหมือนเป็นเพื่อนรุ่นพี่ บางครั้งเหมือนเป็นรุ่นน้อง บางครั้งเขาเหมือนเป็น นักต่อสู้บู๊บุ๋น บางครั้งดูเป็นเหมือนนักผจญภัย แล้วจากนั้นชีวิตของคุณก็กลายเป็นแบบนี้ค่ะ จุดเนี้ยค่ะ ค่อยๆเริ่มมีชีวิตชีวา ค่อยๆจากจุด energy ของชีวิตคุณเนี่ยสีดำ สีดำแบบนี้ พอคนนี้เข้ามาเขาก็มาดึงคุณออกไปอยู่ในโลกสีเขียว แล้วคุณก็รู้สึกว่า หลาย ๆ อย่างเนี่ย คุณไม่เคยมองเห็นเลยว่าอีกด้านหนึ่ง ของสีดำเนี่ย มันเป็นสีเขียวนะ คุณมองเห็นแค่ด้านที่เป็นสีดำแต่คุณลืม คุณมองเห็นด้านที่เป็น introvert แต่คุณลืมว่าในด้านที่เป็น introvert อีกฝากฝั่งหนึ่ง ก็เป็นด้านที่เป็น extrovert แล้วคุณก็รู้ว่านี่คือสิ่งที่โชคชะตาได้ลิขิตมาแล้วว่าคุณจะต้องเจอกับเขาคนนี้ แล้วคุณก็น่าจะเริ่มรู้หัวใจตัวเองว่า นี่แหละ คือคนที่คุณเฝ้าคอยเฝ้ารอตามหา มาตั้งนานแล้ว คุณก็เลยมาถามอันว่า คนที่คุณตามหาเนี่ย ใช่เขาคนนี้หรือเปล่า เขาใช่เนื้อคู่ของคุณหรือเปล่า Queen of Swords Lover เป็น soulmate เป็นคู่แท้ของคุณQueen of Pentacles เนี่ย เมื่ออยู่ด้วยกันแล้ว support เรื่องงานขั้นสุด การเงินขั้นสุด แล้วทำให้ชีวิตคุณจะจบแบบ complete มากนะคะ complete มาก เห็นไหมคะ เนี่ย ก็เขาอาจจะเคยเป็นคนที่เกื้อหนุนคุณมา ตั้งแต่ชาติหนึ่งชาติใดนะคะนะ ดังนั้นชีวิตของคุณตั้งแต่ที่เจอเขา คุณก็จะเหมือนมีเพื่อนร่วมชะตากรรมไปกับคุณด้วย คุณก็จะเริ่มมีชีวิตชีวา อยากจะออกไปเต้นแรงเต้นกาทำตัวปล่อยวางสนุกสนาน ฟังเพลงโปรดทานอาหารที่ชอบ ดื่มกาแฟที่คุณชอบ ไปเที่ยวที่คุณชอบ แต่งตัวดีขึ้น ดูมีชีวิตชีวา อารมณ์เหมือนฮัมเพลงในใจได้ทั้งวัน คุณก็อาจจะนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ อาจจะนั่งยิ้มในรอบ 9 ปีถึง 12 ปีที่คุณไม่เคยยิ้มออกเลย ไม่เคยคิดได้เลยว่าครั้งสุดท้ายที่คุณออกไปเต้นรำลั้นลา พูดกับนกกับปลากับน้ำเนี่ย ดูว่าคุณเติมเต็มตัวเองได้มากขึ้นอะเรื่องการงานแก้ไขได้ดีขึ้น เรื่องชีวิตการแต่งตัวทุกๆอย่างดีขึ้น Energy ของคนที่เป็นผู้หญิง 9 เหรียญผู้ชาย 9 เหรียญเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม เนี่ยคือพลังงานของคุณตอนนี้ ตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในที่มืด ไม่ให้เขารู้ก็ได้นะ อาจจะกำลังดูเขาคนนี้อยู่ เนี่ย คุณอาจจะเป็นเหมือนกับคนเนี้ย เป็น King of Swords เนี่ยถือดาบตั้งดาบ ทดสอบ ทดสอบคนนี้ ทดสอบเขาคนนี้ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย เขาไม่ได้มาหลอกคุณนะ คุณเองก็ไม่ได้ไปหลอกเขานะ นี่คือเรื่องจริงใช่ไหม ไม่ได้ฝันไป ไม่ได้ฝันไปค่ะ ไม่ได้ฝันนะคะ คุณสามารถหยิกเนื้อตัวเองได้นะคะเบาๆหน่อยก็ได้นะคะ ว่าคุณไม่ได้ฝันละค่ะ เนี่ยไพ่ใบนี้มันคือการได้อยู่ร่วมเรียงเคียงหมอง การได้อยู่ร่วมเรียงเคียงหมอนนะคะ แล้วก็นำไปสู่การ commitment แล้วก็แต่งงานอะไรแบบนี้ได้ อันนี้คือความหมายของไพ่ใบนี้ การให้สถานะ status จากโสดเป็นแฟน commitment อะไรแบบนี้ได้ หรือคบหากันได้ แล้วก็มันจะนำไปสู่ความมั่นคง หกเหรียญ แต่คุณต้องให้ความชัดเจนมั่นคงกับเขา แล้วเขาก็จะให้ความมั่นคงชัดเจนยุติธรรมกับคุณเหมือนกันค่ะ half to half แบบนี้ค่ะ จะไม่ต้อง half to half ก็ได้มันเป็นไพ่ หกเหรียญ หกเหรียญกับสามเหรียญเนี่ย ฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายที่มั่งมียศถาบรรดาศักดิ์แก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินศฤงคารมากกว่า ก็ให้ความยุติธรรมกับเขาก็แล้วกัน เขาอาจจะมาช่วยคุณแบ่งเบาทางเรื่องความคิดการงานการแก้ปัญหา ส่วนคุณอาจจะมีอะไรหน้าที่การงานการเงินที่ดีกว่า คุณก็นำจุดนี้ไปช่วยเขา ก็จะ เป็นอันว่า นี่แหละคุณจะ support กันได้ แล้วก็จะกลับมาเป็นเก้าเหรียญด้วยกันไปทั้งสองฝ่าย คือถ้าเขามีสามเหรียญคุณมีหกเหรียญ พอคุณได้ commit กันแล้วหรือ connection กันแล้วเนี่ย ได้ดีลกันแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสถานะ ใดก็ตาม ในชีวิตของคุณและเขา เมื่อคุณรวมตัวกันเนี่ย คุณจะนำพากันและกันไปสู่เก้าเหรียญ นะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ อาจจะทำคลิปนี้ไม่เยอะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานที่จำเพาะเจาะจง ซึ่ง อันรู้สึกว่าอันอยากจะบอกกับ พลังงาน energy ของคุณนะ ที่ขึ้นมาตรงนี้นะ ขอดูสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกว่า คุณและเขาเนี่ยมีพลังงาน energy ของราศีใดลัคนาใด แล้วสิ่งที่ไพ่อยากจะ guideline เนี่ย Ace of Wands ว้าว King of Chalice King of Disc ราชาเหรียญ Very good. ว้าว The World นี่คือเวลาของคุณกับเขาแล้วนะคะ ตอนนี้คุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกัน คนละประเทศ คนละจังหวัด คนละภูมิภาค คุณและเขาอาจจะมีสีผิวที่เข้มหรืออ่อนกว่ากัน ไม่เยอะ ไม่เยอะหนึ่งเฉดหรือสองเฉดสีนะคะ เขาจะทำให้คุณมั่นคงในเรื่องการงาน การเงิน พลังงานของเขากับคุณเนี่ย มันเป็นพลังงานที่ช่วยกันส่งเสริมสนับสนุน เนี่ยไม้เท้าสองไม้เท้าเนี่ย สุดท้ายแล้วถ้าคุณมาเจอกันเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ complete มากๆนะคะ ก็ปกป้องกันและกันให้ดีนะคะ อย่าให้คุณกับเขาเนี่ย จะต้องมีอันต้องสูญเสียกันไปอีก เพราะอะไร อันรู้สึกว่าถ้ามันเป็นenergy ของคนเก่าๆในชีวิตเนี่ย บางครั้งที่คุณมีปัญหาเนี่ย ไปไม่ถึงฝั่งฝันกันสักที ไม่ได้commit กันสักทีเนี่ย เป็นเพราะว่าพลังงานของผู้คนที่อยู่รายล้อมรอบๆตัวของคุณทั้งคู่เนี่ยมันเยอะเกินไป บางครั้งคนเหล่านี้เป็น energy ที่ทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยมีปัญหาและอุปสรรคในความรักในการดีลกัน contact กัน อย่างที่มันไม่จบไม่สิ้น ดังนั้นถ้าคุณจะแก้ไขปัญหา คุณจะต้องไม่ให้คนอื่น ที่มี energy ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาวุ่นวายกับคุณทั้งคู่ คุณถึงจะแก้ไขปัญหาความรักนี้ได้ มันถึงจะ complete นะคะ คุณต้องปกป้องหัวใจตัวเองนะคะนะเนี่ยปกป้องหัวใจตัวเองการเงินการงานหน้าที่ แต่คุณก็ต้องทำให้ตัวเองมีความสุขด้วย ด้วยการที่คุณจะเป็น The Fool คือ คุณก็ต้อง save คนรักคู่รักของคุณด้วย save ด้วยศีลธรรม save ด้วยพลังงานของ Hierophant ศีลธรรม มโนธรรม มนุษยธรรม อะไรแบบเนี้ยนะคะ คุณก็จะมีความสุขนะ ไม่ต้องไปเจอกับพลังงานที่มันไม่ใช่อ่ะ Devil อ่ะคุณ Devil นะ เริ่มต้นใหม่กับ energy ที่ใช่อะที่มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณมีแต่ความร่ำรวย ความสุขในจิตใจ ทั้งการเงินการงานความรักแล้วก็คุณแถม คุณยังได้เรื่องของจิตวิญญาณดั้งเดิมเก่าแก่ที่ได้มาจากพลังบุญกุศลของคุณที่คุณทำบุญทำกุศลมาไว้ แล้วคุณก็ต่อยอดบุญกุศลไปด้วย สิ่งใดที่ผ่านมาแล้ว คุณก็ ถ้าปล่อยวางได้คุณก็ปล่อยวางแล้วคุณยึดถือที่ปัจจุบันนะคะนะ เขาและคุณอาจจะมีพลังงานธาตุดินที่หนักแน่นมากๆธาตุดินชาวมังกรพฤษภกัน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมราศีกุม กุมมิถุนตุลธาตุน้ำราศีมีนลัคนามีน ราศีกรกฎลัคนากรกฎราศีมังกรลัคนามังกรราศีนั่นแหละค่ะราศีมังกรลัคนามังกร ราศีธนู นะ ผู้นำเป็นคิงหัวหน้าครอบครัว หัวหน้าเจ้าของห้างร้านบริษัท มีความเด็ดเดี่ยว เก่งกล้าสามารถ แล้วก็เป็นคนที่ชอบความอิสระ ชอบเลี้ยงสัตว์ ชอบเที่ยวธรรมชาติ ชอบ ออกป่าเที่ยว แล้วก็เป็นคนที่รักตัวเองรักครอบครัวมากๆ เป็นคนที่ต่อสู้ฝ่าฟัน แล้วก็อาจจะอยู่ในจุดที่ เป็นที่จับตามองของใครต่อใคร แต่ถ้าคุณปรารถนาจะเริ่มต้นใหม่กับเขา ก็ขอให้คุณทำอะไรที่เป็นความสุขคุณสามารถทำได้นะคะ นะ แล้วคุณจะรู้สึกเต็ม เมื่อเจอกับพลังงานของเขาคนนี้ หรือถ้าคุณเจอเขาแล้ว ขอให้คุณ แบ่งรับแบ่งสู้ อย่างที่อันบอกไป ถ้าเขามี3เหรียญคุณมี6เหรียญ คุณก็ support ในด้านของคุณ เขาก็ support คุณ แล้วเมื่อคุณมารวมตัวกันทุกอย่างมันจะ complete จะกลายเป็นผู้หญิง9เหรียญผู้ชาย9เหรียญที่ เริ่มต้นด้วยกันใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สุดท้ายนี้อันก็ขอให้คุณมีความสุขสงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ